สวัสดีครับ ช่างนายนะครับ วันนี้ก็มาเล่นสวนนรินทร์โชตินะครับ นี่ก็ มาเก็บเห็ดนะครับ เห็ดตับเต่านะครับ เกิดที่สวนนะทุกอาทิตย์ คือเห็ดจะเกิดและงอกขึ้นมา ให้เราได้เก็บตัวเห็ดตับเต่าหรือเห็ดตีนแฮด ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับตับเต่าขาวนะครับ นี่เราจะมาเก็บไว้ไป ประกอบอาหารกันนะครับ นี่นะครับ มันจะเกิดแบบนี้นะครับ ทั่วในสวนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ช่างนายก็ได้เอาเชื้อไปโรยใน บ้านสวนวินัยบางสวนแล้วนะครับ แต่มันยังไม่เกิดนะครับอ้าว ได้เหรอ นี่นะครับ สวยๆเลย เอาไปแกงนะครับ ไม่ต้องใส่เนื้อก็อร่อยนะครับ
โอ้มันจะใส่กาเล่นละ
วันนี้ อันนี้ กานะครับ กา อุ้ยเขาเก็บยังไง ห้ามนะ ก็ได้จ้ะ นี่นะครับอูอันนี้ลูกกลมๆกำลังสวยเลยนะครับ นี่ เห็ดตับเต่าขาวหรือเปล่า หรือเห็ดตีน
ตีนแฮด
ตีนแฮดนะครับ นี่นะครับ
มีเยอะอยู่
ก็พอได้ประกอบอาหารนะครับ นี่นะครับ อู้ ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ แค่นี้ก็ได้ ทำกับข้าวหนึ่งมื้อแล้วนะครับ อร่อยนะครับ นี่ ใหญ่มากเลย นี่นะครับ
เลยแบบ
โอ้ไม่ได้เอาอะไรมาใส่นะครับ แกงกินนะครับ ไม่ต้องใส่เนื้อแกงเห็ดไม่ต้องใส่เนื้อก็อร่อยนะครับ เคยที่พูดได้ก็ ทำกินแล้วนะครับ ไม่ต้องใส่เนื้อก็อร่อย โอ้ ล้นละ นี่เราก็เก็บแค่นี้พอนะครับ เพราะเก็บเยอะมันกินไม่หมดนะครับ แค่นี้ก็ กินแทบจะไม่หมดแล้วนะครับ นี่นะครับเห็ดตีนแฮดนะครับ หรือเห็ดตับเต่าขาวของเรา เอาไปแกงกินอร่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างนายก็พามาเก็บเห็ดบ้านสวนนรินทร์โชตินะครับ ไปทำกับข้าวกินเย็นกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม